กี้จากคณะพี่เป็ด
ครับ
ซึ่ง
หรือว่าคุณเอ่อ
นายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ผมรักและเคารพมาก
เหรอ
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีคณะอยู่แล้วหลังจากไอ้ไอ้หนูหนีไป
ข้าง
ไอ้โหน่งก็ออกมา แตกกระสันสั้นเซนครับแม้แต่ตลกของคณะพี่เป็ดเป็นถึงนายกเอง
ๆก็ยังแตกอีกไม่นานนะฮะคณะหม่ำก็คงจะแยกย้ายกันทำมาหากิน นะครับเพราะว่าพวกเราก็มีชื่อเสียงกันแล้วโหน่งก็มีละครเล่นแล้วแล้วก็มีรายการซุปเปอร์จิ๋ว
มึงมาจากไหนไอ้โหน่ง
ผมมาจากดินพี่
คนอย่างมึงรู้จักบุญคุณคนหรือเปล่า
ทำไม
มึงพูดอย่างเงี้ยมาอยู่กับกู แล้วก็นี่มึงดูตัวอย่างไอ้เท่งดิ
ทำไมอ่ะ
มึงมาจากไหนไอ้เท่งมันยังรู้จักบุญคุณคนเลยเมื่อก่อนมึงชื่ออะไรเมื่อก่อนจะไม่ชื่อเท่งด้วยซ้ำ
ตู้ตู้
ไอ้ตู้
ไอ้ตู้
ไอ้พง
ไอ้พงไอ้ศักดิ์จนมาเปลี่ยนเป็นไอ้เท่ง
มีมีแต่ไอ้ตู้กับไอ้พงไอ้สัตว์นี่ไม่มี
ไอ้ศักดิ์ไง
อ๋อไอ้สัตว์
พงศักดิ์ใช่ไหมล่ะ
เปรียบเสมือนกับไอ้สัตว์แหละเพื่อนๆเรียกไอ้สัตว์เมื่อก่อนนู้นน่ะ
นั่น เห็นไหมล่ะ
เห็นพี่
มันยังไม่พูดเหมือนอย่างมึงเลย
เขากตัญญูอะไรล่ะพี่
มันยังไม่เคยคิดเลยว่าเออมันจะไปไหนไปอยู่ที่ไหน
รู้จักที่มาไง
นั่นไง
แต่ก่อนทำอะไรพี่
ขี่สำล้อปั่นสำล้อ
ที่ไหน
สวรรคโลกสุโขทัย
สุโขทัย
มาเป็นเท่งได้เพราะ
ความกตัญญูพี่หม่ำเนี่ยไอ้ควายเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเป็นควาย
อืม
โง่อย่างควาย
เห็นไหม
พ่อแม่นี่โง่ควายเลยนะ
อืม
แต่ทำไมเป็นควายล่ะ เมื่อก่อนเนี่ยควายตลอด
อืม
คนพ่อคนแม่เนี่ยควายโง่อย่างควาย
กว่ากูจะมีขึ้นมาอย่างนี้
เป็นควายมาก่อน
ไอชาติหมา มึงให้กูพูดบ้างสิ
ก็จะบอกว่าพี่เมื่อก่อนนี่มันลำบากแย่ไง
กู